หนูไม่ได้เดินบิดขนาดนั้นวันแรก
ไม่ใช่ให้ดูหน้าไม่ใช่ขา
อ่ะ
ให้ดูแต่หน้า
เดินสวยๆเดินสวยๆของเขา
อ๋อให้ดูแต่หน้าให้ดูแต่หน้าอ๋อ นะฮะ
เออ
ใช่
แล้วตั้งแต่วันแรก มีอะไรที่ เหมือนเดิม และมีอะไรที่ ไม่เหมือนเดิมบ้าง
สิ่งที่เหมือนเดิมพูดได้เต็มปากเลยครับคือหน้าตาไม่ได้ไปทำเพิ่ม
อุ้ย
หน้าธรรมชาติ
ครับผม
อ้าวหรือว่าหนูไปทำจมูกมา
ไม่ทำ
อ่ะ
จมูกหนู
แซวแซว
อ่ะ แล้วมีอะไรที่ไม่เหมือนเดิมบ้าง
ที่เหมือนเดิมนะจริงๆผมรู้สึกว่ามันก็เหมือนเดิมทุกอย่างแต่แค่ คือคนเราโดยธรรมชาติคือเราโตมาหรือผ่านอะไรมาด้วยสังคมหรือว่าหน้าที่การงานเนี้ยมันเติบโตแต่ผมเชื่อว่าหนูอ่ะเป็นตัวเองมาตลอดครับผมเรารู้สึกว่าหนูได้ค้นพบในความเป็นตัวเองเรื่อยๆผมเลย ใช้คำว่าไม่เหมือนเดิมไม่ได้อะเออมันคือเหมือนเดิมที่โตขึ้นที่
อ่า เวอร์ชันที่ดีกว่าโตขึ้นแล้วดีและดีกว่าอ๋อ
ใช่ที่โตขึ้นเรียนรู้ขึ้นในหน้าที่การงานชีวิตส่วนตัวหรือชีวิตต่างๆอะไรเงี้ยครับผม
ครับผมนะฮะ
ถ้าไม่เหมือนเดิมเลย ชัดๆเลยนะ วีน
เอ้า นึกว่าจะตอบว่าสวยขึ้น วีนก็
ถามว่าอาจจะสวยขึ้น นาฬิกาไม่ได้สวยหนูสวย
อ๋อ
แค่แซวเวลาเห็นหนูแบบ
อ่า
คือเหมือนว่าสมมติว่าเห็นหนูแบบได้โดนหยอกเราหยอกล้อหนูเงี้ยแล้วหนูอะ หงุดหงิดอะไรเงี้ย เขาไม่ได้โกรธจริงไงเรารู้
อ่าฮะ
เออ
เนี่ย
เรารู้ว่าเขาไม่ได้โกรธจริงแล้วเขาก็จะมี
ชอบมาทำให้หนูวีน
มันน่ารักดีขี้แกล้ง
ชอบมาทำให้หนูวีนแล้วก็บอกหนูขี้วีน
อ๋อ
เป็นเพราะตัวเองนั่นแหละมาทำให้หนูวีน
อ๋อ
วีนที่นี้ไม่ได้แบบว่าเกรี้ยวกราดนะทุกคนใช่
หยอกหยอกแย้วหยอกแย้วเนาะหยอกเยินหยอกแย้วมาจากไหนหยอกเยิน
แกล้งแกล้งแมวแกล้งแมว
แกล้งเนาะคือเหมือนถ้าวันไหนไม่ นอนไม่หลับ ใช่ไหมถ้าวันไหนไม่ได้แย่นอนไม่หลับ
ก็แกล้งไป
แกล้งกันเนาะโอเค
ใช่
อันนุนิว คุณสี่พฤกษ์ท่านประธานของเราเนี่ย ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้มีอะไรที่เหมือนเดิมและมีอะไรที่ไม่เหมือนเดิมบ้าง
อืม ถ้าเหมือนเดิมเหรอเหมือนเดิมก็
ไม่ได้ทำหน้าไหนมาเหมือนกันหนู แค่โบท็อก
หล่อเหมือนเดิม
อ่า
ไม่หล่อขึ้นเลย หล่อเล่น <laughs> หล่อเล่นหล่อก็อ๋อแต่ว่าถ้าเหมือนเดิมเลยก็เรื่องแบบว่า เออเฮียดูแลดีเหมือนเดิม
อืม
เฮียเอาใจใส่เหมือนเดิม เป็นตั้งแต่วันแรกยังไงวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ ใช่ แล้วก็ ไม่รู้สิเหมือนแบบ อืม ที่ไม่ถ้าที่ไม่เหมือนเดิมก็ จะเป็นบุคลิกเฮียแหละครับ
อ่า
บุคลิกเฮียแรกๆก็จะแบบว่านิดนึง
นิดหนึ่ง ตึง
ตึง
อ่า
ขรึมอยู่
คึมอยู่
เก๊กอยู่ อ้าว
พูดเหมือนปีที่แล้วเลยเนี่ย
จริงเหรอ
มันเปลี่ยนไปแล้วเราก็น่ารักขึ้นเราอยู่กับเด็ก
นี่ไงดูจากน้ำเสียงอ่ะเปลี่ยนแล้ว
มันเปลี่ยนไปแล้วพี่
โอ้โห
เมื่อก่อนก็จะเป็นแบบนี้
ผมไม่ได้เป็นคนเก๊กแบบนั้นแล้ว
แต่ก่อนเป็นแบบนี้เหรอ
ใช
อ๋อ่
แต่ว่า
โอเค
นับวันเฮียก็ยิ่งน่ารักขึ้นเรื่อยๆครับ
อ่า
หรือว่าหนูชอบเฮียที่แบบเป็นคนเก๊กคนหล่อ แบบนี้ดูดีไหมหนู สวัสดีครับ
อย่าพูดแบบนี้
โอ้วันนี้หนูน่ารักมาก
เดี๋ยวเจอหนูพูดแบบนี้แล้วเฮียจะขนลุก
หนูสวยที่สุดเลยเฮ้ย
เดี๋ยวหนูจะพูดแบบนี้
หนูไม่เข้าหนูทำแล้วหนูไม่เข้าอ่ะ
ต่ำ ก็คือดึงเสียงต่ำเลยเสียงต่ำเลยนะฮะก็ถือว่าจริงๆแล้วสองคนก็คืออยู่ด้วยกันมาค่อนข้างที่จะ เนี่ยผมว่าผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะนะฮะทั้งความสุขแล้วก็ อุปสรรคต่างๆเนาะแต่ว่าวันนี้แบบเป็นอะไรที่แบบลงตัวมากเลยเนาะทุกคนเนาะใช่ไหม มันเป็นธรรมเนียมนะเวลาไปงานแบบนี้เขาต้องถามเนาะมันมีอะไรที่ประทับใจของอีกฝ่ายบ้างอะไรเงี้ย อะไรที่เราประทับใจของอีกฝ่ายหนึ่งมีไหมมีไหม ตลอดระยะเวลาที่เรารู้จักกัน
จริงๆมันก็มีหลายอย่างนะฮะ ซึ่งเหมือน เอาจริงถ้าถามอีกทุกปีผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะ <laughs> มันเหมือนผ่านอะไรมาหลายอย่างความประทับใจของหนูเหรอ ก็น่าจะเป็น ความใจเย็นของหนู หนูเป็นคนที่เด่นชัดนะตอนนี้นะฮะก็ความใจเย็นของหนูหนูแบบว่า สมมติ ถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาที่เป็นเรื่องยิ่งใหญ่หรือปัญหายิ่งใหญ่หรืออะไรหนูจะแบบ เคมดาวอะเราแบบไม่ขึ้นเสียงไม่มีอารมณ์ไม่แบบ
อืม
โมโหหรือว่าใช้อารมณ์อะไรเงี้ยหนูก็จะแบบเย็นเย็นเราก็เย็นไปด้วยอะไรเงี้ยเรามันทำให้เรารู้สึกว่าเราก็ต้อง
ครับ อืม
ไม่ขึ้นเสียงอ่ะ โดยไม่มีเหตุผลจริงๆมีเหตุผลขึ้นเสียงมันก็ไม่ช่วยอะไรขึ้นมาแหละฮะเราก็คุยกันด้วยเหตุผลอะไรเงี้ย
อืม อืมนุนิวฮะนุนิวฮะ
ณตอนนี้
ณตอนนี้นุนิวใช่ไหม ชอบคำว่าไฮไลท์ว่านะตอนนี้
ณตอนนี้ <laughs> หนูก็เป็นอย่างนี้แหละ แล้วก็ถ้าของเฮียเหรอ ประทับใจอะไรก็ ต้องถามว่ามีอะไรไม่ประทับใจมากกว่าครับ
เวอร์มาก
เอ้า
หนูพูดเวอร์มาก
ก็ไม่ได้เวอร์
คำตอบเดียวจบ ตอบครบ
ดูเฮียเป็นคนดีมากเลยตอนเนี้ย
นะฮะ
หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคนอย่างผมเนี่ย
เออ
โอ้โห
ถ้าหนูพูดขนาดเนี้ย มากกว่า Limited Edition
ยอมก็ได้หนึ่งวัน
เออก็คือผมจะว่าทั้งสองคนก็คือคง แน่นอนอ่ะคือมีสิ่งเป็นหมื่นล้านคำเนาะที่อยากจะบอกทุกคนนั่นเองครับผมว่าทุกคนสัมผัสได้นั่นเองนะฮะกลับมาที่หนึ่ง topic ดีกว่าก็คือพรุ่งนี้ คือ วันเกิด ใช่ไหมของ zonzon ใช่ไหมฮะ เนาะ บอกเลยว่า พรุ่งนี้คุณจะไปไหนกันอ่ะ พรุ่งนี้ไปไหน ทำบุญ
ทำงาน
ทำงานอ๋อเหรอเอาวันเกิดเขาไม่ทำบุญกันเหรอ ไม่ทำดิอายุเยอะเองพี่อายุเยอะเองโทษทีนะฮะก็คือจริงๆแล้วกับโซนๆนี้คือเราก็อยู่ด้วยกันมาทั้งหมด3 ปีด้วยกันใช่ไหม ก็ถือว่าพรุ่งนี้ทุกคนต่างทำงานเนี่ยวันนี้ทุกคนมาอยู่ด้วยกันแล้ว
ใช่แล้วก็แฮปร่วมกันหนึ่งวันไงอ่ะ
hap ทุกคนเรา hap ด้วยกันไหม
เราแฮปทุกครั้ง
ใช
หรอ
่
ใช่บนเวทีตรงนี้แหละ
เหรอเหรอ ได้เลยครับเพราะฉะนั้นนะฮะวันนี้ทุกคนเราจะต้องร่วมร้อง Happy Birthday ด้วยกันนะฮะ ทุกปีเป็น เรียกว่า สิ่งที่ต้องทำถูกต้องใช่ไหม
ใช่
ใช่ปีหนึ่งเราจะ
แล้วก็เราก็จะถ่ายรูปเก็บความทรงจำครบรอบ33ปีสน
เออ ฮะ
ฮะ
ๆก็
อันนั้น
เฮีย
หุย
อันนั้นอายุเฮียหรือเปล่า
ก็อยากมีเพื่อนในปีนี้ที่อายุเท่ากันไงก็แบบ 33ปี
อ๋อ
พี่เจนเวอร์หน้าเวอร์มากหยุดพูดพี่อย่าพูดออกมา
จริงเหรอ
อะไรนะพี่
อ้าว
จริงเหรอ
ใช่ครับ เนี่ย
ก็
พี่ซี
ก็
เดี๋ยวพี่เจิ้นอายุเท่าไหร่
หลังจากนี้ออกงานกับพี่เจิ้นจะไม่เรียก
ฮะอ๋อ
พี่เจิ้นเท่าไหร่
ก็ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่
ปีนี้แหละเท่ากัน
พี่ยังไม่ถึง ตอนนี้แหละ มีใครให้มากกว่านี้ไหมฮะ โอเคอย่างที่บอกไปนะทุกคนนะฮะก็คือวันนี้ก็คือพรุ่งนี้ก็ครบรอบ3ปีนั่นเองครับมันเป็นธรรมเนียมทุกปีเนาะที่เราต้องมาร้อง
ฮะ
Happy Birthday ด้วยกันนะเพราะฉะนั้นทุกคนนะฮะเดี๋ยวเรามาร่วมร้อง Happy Birthday ด้วยกันดีกว่านะฮะตอนนี้ขอเบิกเค้กเลยนะฮะนี่นะพี่เพิ่งรู้นะเนี่ยผมเพิ่งรู้นะเนี่ยเราเรียกพี่ไม่ได้แล้วผมเพิ่งรู้นะเนี่ย
เค้กน่ารักทุกปี
เนาะ รู้จักกันมาตั้งนานนมเนาะ หลงเรียกพี่มาเอ้ยหลงเรียกน้องซีตั้งหลายปี
ปีนี้กลายเป็นหมากับแมว
โอเค หุย
<laughs> อุ้ยน่ารักมาก
น่ารักมากเลยอ่ะ
มีกระโปรงเต็มเลย
โอเค
น่ารักไหม
อ่ะ
แมวหนูแบวมาก
น่ารักไหมทุกคน
แมวทำ ตาแป๋วด้วย
It's very cute เนาะโอเค ได้เลยอ่ะทุกคนเราต้องมาร่วมร้องเพลงด้วยกันนะ So everyone we gonna sing Happy Birthday together นะ我们一起唱生日快乐歌好不好？因为这是你们的蛋糕นะอันนี้คือเค้ก คุณฮะเดี๋ยวพังฮะ
อยากจิ้ม จิ้มแล้ว
นี่
อยากรู้ว่ามัน
คุณว่าเขาอยากจิ้ม
จิ้มเลย
อยากรู้มันกินได้ไหมเนี่ย
กินได้
น้ำตาล
กินได้แต่ว่าปกติ ไม่ค่อยกิน
เขา
อ่าใช่
เท่าไหร่
ใช่
เพราะมันเป็นน้ำตาล
จะกินข้างใน
อะไรนะฮะ โอเคอ่ะ
โอเคครับ
ทุกคน everyone พร้อมไหม เราจะร้องเพลงด้วยกันใช่ไหมเรามี sound ไหมเรามี backing track ไหมอุ้ยโอเค everyone are you ready ทุกคนพร้อมไหม อุ้ยทุกคนทุกคนอย่าอ่อมมาอ่อมกันไม่ได้ everyone are you ready เพราะฉะนั้นครับเราลอง
Yeah
สามสองหนึ่ง
ฮะ เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ภาษาอะไรนะพี่
ฮะ
เมื่อกี้พี่เจนพูดว่าอะไรนะ
เมื่อกี้ภาษาสุพรรณ ทุกคนงั้นเดี๋ยวเราร่วมร้องเพลงด้วยกันนะครับ 3 2 1 go
Happy birthday ซนซน Happy birthday Happy birthday Happy Birthday ซนซน Happy birthday to you.
เฮ้ยเฮ้ย
Happy birthday to you.
เฮ้ยเฮ้ย
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to อ้าว
กำลังจะกอดเสียงหนูเสียงหนูร้องยากจัง Happy Birthday ซนซนครับทุกค
เอ้
น คนที่อยู่ในไลฟ์ด้วย
ย
ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็อยู่กับพวกเราไปทุกๆปีนะครับผมถ้าเป็นไปได้ใครหายไปแล้วก็กลับมาปีหน้าก็ได้ครับผม
อย่าหายเลย อยู่ด้วยกันก่อน
อ่ะ
ครับผมนะอ่ะ
ทำไมวันนี้ทุกคนเงียบจังเลยล่ะครับ
ฮะ ทุกคนเหรอทุกคนน่าจะยังไม่ได้นอนเหมือนกันนะฮะ
ทำอะไรอะครับไม่นอนอ่ะ
ฟังเพลงใช่ไหม รู้สึกว่า今天你们好安静啊听不懂เหรอโอเคได้เลย
อ๋อ 听不懂เหรอ
cardio เหรอ
ฮะเขาบอก听不懂ฟังไม่ออกโอเค
ฟังไม่รู้อ๋อฟังไม่ออก
没事等一下我给你翻译นะโอเคนะมานะครับ所以呢这次呢就是刚才他们两个人说呢就是特别的感谢你们以3年的时间呢的陪伴，泰铢有的粉丝可能呢就是走出去没关系，有空再走回来也可以咯。谢谢你们的陪伴，谢谢你们的一直的陪伴，谢谢你们的大力的支持咯。โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาร้องจบท้ายพร้อมกันไหมเอาภาพเลยไหมทุกคนหนึ่งหนึ่ง word หนึ่ง word หนึ่งพร้อมกันเนาะ Happy อุ้ยไม่ได้แฮปไม่ได้เลย
แหบแหบแหบจริงพี่แหบ
รู้ยังว่าทำไมเขาไม่ให้พี่ร้องเพลง
แหบ อ๋อ
แฮป
Happy birthday Happy birthday เหรอ
มาดู นะทุกคนนะเอาซีนนะตอนนี้เอาซีนนะ ป๋าขำอะไรอ่ะ สองอันนะ
พี่จันพี่จัน
นี่ ฮะ
ผมเข้าใจพี่
เขาจะคุยไหม
แหบ
ไม่มันแบบว่าพูดมาแล้วมันยังหาไม่ได้หาคีย์ไง <laughs> แล้วมันก็แบบว่าจะเกาะอันไหนดี
และศิลปินอยู่ข้างๆทั้งคู่เลยนะฮะทุกคน
เอาพี่จะเอาคีย์ไหน
everyone เราขึ้นเลยพี่แค่ guideline เฉยๆให้หลงทาง
เอาปกติก็ได้
ทุกคนเราจะร้องว่า Happy birthday to you ช็อตสุดท้ายด้วยกัน together นะโอเคไหมโอเคไหมดังๆนะ等一下我们一起唱นะ最后一句นะ the last the last the last word นะโอเคไหม three two one
Happy birthday to ซนซน
เย้ เรามาถ่ายรูปกันดีก้ว่านะฮะเรามา
เย